สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมที่ดินราคาถูกอยู่ในแหล่งชุมชนวิวภูเขาสวยค่ะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดคลองซอยชลประทาน แล้วก็ติดกับถนนหินคุกสาธารณะค่ะ ด้านหน้าฝังท่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถขับรถเข้าไปยังแปลงที่ดินได้เลยนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนลาดยาง 2 เลนค่ะ เพียง 350 เมตรเท่านั้นจากตรงที่ดินชี้อยู่เข้ามายังที่ดินนะคะ อีกไม่นานก็จะมีโครงการถนนลาดยางเข้ามายังที่ดินของเราค่ะ เพราะว่ามีบ้านอีกประมาณ 2-3 หลังเลยนะคะ ที่อยู่ในบริเวณเส้นถนนนี้ค่ะ ไม่เปี่ยวค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย นี่ค่ะ ด้านหน้าติดคลองด้านหลังวิวภูเขานะคะ เนื้อที่ 5 ไร่ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะคะ สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย ที่ดินแปลงนี้เสมอกับถนนเลยค่ะ ดินดีนะคะ บรรยากาศดีไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงาน ราคาขายยกแปลงเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ยังต่อรองราคาได้อีกค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบเลยนะคะ เป็นแปลงนี้ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นคลองซอยเช่นเดียวกัน หน้ากว้างนะคะ 40 เมตร ติดคลองซอยค่ะ นี่ค่ะ คลองซอยตามที่ดิมชี้อยู่เลย ถ้าเราลอกคลองออกนะคะ คลองลูกนี้ก็ถือว่าขนาดกำลังดีเลยค่ะ เป็นคลองซอยอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเรา น้ำก็เป็นน้ำประปานะคะ ที่อยู่ในที่ดินเราต่อไว้ให้เรียบร้อยเลย ไหลแรงเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าเสาไฟฟ้าพร้อมค่ะ ถัดไปเพียง 20 เมตรเท่านั้นนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆกับที่ดินของเราเลยค่ะ วิวภูเขาสวยนะคะ ด้านหน้าของที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ เสาไฟฟ้าพร้อมเลย ขนาดคลองก็กำลังดีนะคะ เป็นคลองซอยชลประทานอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเรา นี่ค่ะ เพื่อนบ้าน ห่างจากที่ดินเพียง 20 เมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูก เพื่อที่จะซื้อเก็บทำสวนทำการเกษตร หรือว่าเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือว่าปล่อยให้ชาวบ้านเช่าทำการเกษตร แปลงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยในเนื้อที่ 5 ไร่นะคะ ขายเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น ตกไร่ละยังไม่ถึง 300,000 เลยค่ะ เป็นไร่ละ 200,000 กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะคลองซอย อยู่หน้าแปลง ด้านหลังนะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขาสวยๆเลย นี่ค่ะ คลองชลประทาน บรรยากาศดีนะคะ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงาน ไม่เปี่ยวด้วย ด้านท้ายของที่ดินเรามองเห็นวิวภูเขาสวยๆเลย ยิ่งถ้าเป็นช่วงตัดอ้อยออกนะคะ วิวจะโล่งกว้างเลย ทางทิศเหนือก็จะเห็นวิวภูเขาเช่นเดียวกัน แถวนี้จะไม่มีการเผาอ้อยนะคะ จะมีรถจากโรงงานเข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้าน ที่ดินของเราก็เป็นแปลงโล่งๆตรงนี้เลยค่ะ ที่เป็นทุ่งหญ้า ทั้งหมด รอบๆแถวนี้นะคะ ชาวบ้านก็เป็นที่อยู่อาศัยกัน ทำสวนทำการเกษตร แล้วก็มีไร่อ้อยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยค่ะ ทางทิศใต้นะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาลูกนี้เลยค่ะ ด้านหลังภูเขาลูกนี้นะคะ คือโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มห่างจากที่ดินเรานะคะ อยู่ที่ 15 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ เพียง 88 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดี ด้านท้ายของที่ดินนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านทำสวนทำการเกษตรกัน ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานอากาศดีค่ะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างติดคลองซอย ติดถนนสาธารณะนะคะ อยู่ที่ 40 เมตรค่ะ ผังที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยม ดินในที่ดินนะคะ ก็เป็นดินดำล้วนเลย ดินเป็นดินดั้งเดิมของที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ดินลักษณะแบบนี้นะคะ จะปลูกไม้เศรษฐกิจทำสวนทำการเกษตร หรือว่าจะขุดโคกหนองนาได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินดีมากๆ จากที่ดินค่ะไปยังอบต.เขาชะงุ้มนะคะ อยู่ที่ 12 กิโลเมตร หรือว่าจากที่ดินค่ะไปยังวัดหนองมะค่า โรงเรียนวัดหนองมะค่าตลาดนัดนะคะ เพียง 2.7 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆของที่ดินนะคะ เดี๋ยวดิมขับรถออกจากที่ดินค่ะ ไปยังถนนลาดยาง2เลนให้ชมกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 5 ไร่ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนเลย อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ยกแปลง 1,490,000 บาท ราคานี้ยังต่อรองราคาได้อีก ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ